เร่งความเพียร เพียรอะไรทำอย่างไร หลายท่านอาจจะ เคยได้ไปสนทนาธรรมกับพระ เดี๋ยวก็จะ ให้เราเร่งความเพียรอ๋ออายุตอนนี้เราก็เหลือน้อยแล้วนะเป็นมนุษย์เนี่ยมันมีอายุไม่มากนะให้เร่งความเพียร เร่งความเพียรเพียรทำอะไรอ่ะ เพียรอะไรเพียรยังไง พระก็บอกก็ไปทำสมาธิเดินจงกรม ทำทำเพื่ออะไรทำทำไมนะงั้นก็บางทีก็ยังไม่ได้คำตอบเลยฟังคุยกันไปก็งงไปนะอันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าที่ให้ว่าเร่งความเพียรเรื่องความเพียรเนี่ย ในตำราจริงๆแล้วเขาทำยังไงแล้วก็พอหลวงพ่อไปทำแล้วมันได้ผลยังไงนะอ้าวเริ่มตั้งแต่ ในตำราก่อน ตำราเนี่ยอยู่ในโพธิปักขยธรรมสามสิบเจ็ดเนี่ยมีความเพียรครบทุกบทเลยไม่ว่าจะเป็นสติปัฏฐานสี่ สัมมาปัฏฐานสี่